ผ้าผูกคอมีกี่สี มีกี่ประเภท ใครใส่ได้บ้าง เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการนะครับ Q and A by ครูแบงค์นะครับ กับ episode ที่หนึ่งนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของผ้าผูกคอ ว่าผ้าผูกคอที่เราใช้กับเครื่องแบบในการสวมเครื่องแบบทุกวันนี้เนี่ยมีกี่สีมีกี่ประเภท และใครสามารถสวมใส่ได้บ้าง นะครับ โดยผ้าผูกคอของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกัน เริ่มจากหนึ่งนะครับ คือผ้าผูกคอ นะครับที่ใช้ในการสวมกับเครื่องแบบนะครับที่เราใช้บ่อยที่สุดนะครับ โดยจะมีทั้งของลูกเสือเนตรนารีและของผู้กำกับ สอง จะเป็นผ้าผูกคอพิเศษ สาม จะเป็นผ้าผูกคอที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองไล่กันไปทีละอย่างแล้วกันนะครับ เริ่มจาก แบบที่หนึ่งคือผ้าผูกคอนะครับที่ลูกเสือเนตรนารีและผู้กำกับใช้กันทั่วไปนะครับ เริ่มจากลูกเสือเนตรนารีก่อนแล้วกันนะครับลูกเสือเนตรนารีนะครับจะใช้ผ้าผูกคอที่ แบ่งตามภาคของพื้นที่การศึกษานะครับ โดยจะมีทั้งหมด สิบสอง สีด้วยกันนะครับ เริ่มจากนะครับสีที่หนึ่งนะครับจะเป็นสีบานเย็น สีม่วง สีแดงเลือดหมู สีชมพู สีแสด สีไพร สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีฟ้า สีเขียวตอง และสุดท้ายจะเป็นสีเขียวแก่ครับ โดยผ้าผูกคอนะครับที่ลูกเสือเนตรนารีใช้นะครับจะ มีขนาดนะครับตามพระราชบัญญัตินะครับพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับตามมาตราสี่และมาตราสี่สิบสองนะครับโดยจะต้องมีขนาดด้านฐาน เก้า
สิบ เซนติเมตร และด้านตั้ง หกสิบห้า เซนติเมตรด้วยกัน
ทีนี้สงสัยไหมครับว่าแต่ละสีเนี่ยนะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับมันจะมีตาที่อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะขอย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องสีนิดนึงนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ไปทางโซนภาคใต้ก่อนละกันนะครับ อันนี้จะเรียกว่าสีเขียวตองนะครับ จังหวัดที่ใช้นะครับจะเป็นจำพวกนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และชุมพรนะครับ อันนี้จะเป็นภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ คือเป็นลูกเสือที่เคยมาค่ายธนาสัมฤทธิ์ของเรานะครับ โดยสังเกตนะครับ อันนี้คือขนาดถูกต้องเลยนะครับ ด้านฐาน เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ด้านตั้ง หกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ เป็นสีเขียวตองนะครับ ตรงนี้ ที่เราเห็นเป็นตานะครับ ขอพูดให้เข้าใจก่อนว่า สีเราจะแบ่งตามภาคพื้นที่การศึกษา แต่ตาตรงนี้นะครับ เราจะเป็นตาประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดในประเทศไทย ยกตัวอย่าง นะครับ อันนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะเป็นพระบรมธาตุชัยยาเป็นต้นนะครับ ต่อมา ต่อมาเป็นสีนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินอันนี้นะครับจะเป็นของจังหวัด เดาสิครับจังหวัดอะไรดูจากตา นะครับมีงูมีเขานะครับอันนี้นะครับเป็นจังหวัดราชบุรีนะครับคือจะมีตาประจำจังหวัดเป็นรูปภูเขาแล้วก็รูปงูนะครับหรือว่าเขางูนั่นเองบางคนอาจจะเคยมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับหรือยังครับยังมีอีกหลายๆจังหวัดนะครับที่มีตาแตกต่างกันออกไปก็จะมีความพิเศษนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจของนะครับผ้าผูกคอของลูกเสือเนตรนารีนะครับที่จะมีตาแต่ละจังหวัดแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างนะครับของกรุงเทพมหานคร นะครับบางคนอยู่กรุงเทพมหานครนะครับจะสงสัยว่า ครูครับ แล้วครูแบงค์บอกว่าแต่ละจังหวัดมีตาที่ไม่เหมือนกันเป็นจังหวัดจังหวัดออกไปแต่ทำไมกรุงเทพมหานครมีถึงสามตาด้วยกันนะครับขอชี้แจงไว้ตรงนี้เลยว่านะครับกรุงเทพมหานครนะครับจะแบ่งออกเป็นสามเขตด้วยกันนะครับคือเขตที่หนึ่งนะครับจะเป็นเขตนะครับธนบุรีนะครับจะเป็นรูปนะครับพระปรางวัดอรุณนะครับเขตที่สองนะครับจะเป็นฝั่งพระนครนะครับจะเป็นรูปพระที่นั่งจักรี นะครับและสุดท้ายนะครับคือเขตกทมนะครับหรือว่าสังกัดกทมจะเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างนะครับอันนี้ก็ขอชี้แจงเข้าใจไว้นะครับสามเขตด้วยกันของกทมส่วนนะครับใครอยู่จังหวัดไหนถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับบอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับว่าจังหวัดของเรานั้นมีรูปอะไรนะครับมีตาอะไรนะครับครูแบงค์อยากทราบนะครับเดี๋ยวจะว่างๆจะไปนั่งอ่านคอมเมนต์ดูนะครับต่อมา จะเป็นผ้าผูกคอของคุณครู คุณครูก็เช่นเดียวกันครับก็ยังใช้ผ้านะครับแบ่งตามสีภาคพื้นที่การศึกษาจังหวัดอยู่นะครับแต่จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับยกตัวอย่างนี้ผ้าของครูแบงค์ตอนที่ยังใช้คุณวุฒิ บี ที ซี เอ ที ซี อยู่นะครับเป็นผ้านะครับสีน้ำเงินนะครับซึ่งครูแบงค์อยู่จังหวัดราชบุรีนะครับทีนี้ เพิ่มเติม ของคุณครูจะมีขีบ ตรงนี้อันนี้นะครับจะเป็นขีบ ขีบตรงนี้เราเรียกว่าขีบขาบสีขาบคือสีอะไรสีขาบคือสีน้ำเงินแก่อมม่วงนะครับบางคนบอกครูหนูเรียนศิลปะมาหนูไม่เคยรู้จักสีขาบมาก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นสีขาบนะครับคือสีน้ำเงินแก่อมม่วงนะครับดูตัวอย่างในผ้านะครับในคลิปตอนนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นของจังหวัดราชบุรีนะครับเช่นเดียวกันกับผ้าเด็กนะครับผ้าผู้กำกับก็จะมีตาสัญลักษณ์เดียวกันนะครับคือตาประจำจังหวัดนะครับจะเพิ่มเติมมาแค่ขีบตรงนี้เนาะนะครับทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีชมพูสีบานเย็นแต่ถ้าเป็นผู้กำกับจะเพิ่มขีบขาบขึ้นมาเหมือนกันทั้งหมดโดยขีบขาบตรงนี้นะครับถ้าให้ถูกต้องจะต้องมีนะครับ ขนาดกว้างสองเซนติเมตรด้วยกันนะครับเหมือนกันทั้งหมดนะครับอันนี้คือขนาดมาตรฐานนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับผ้าชนิดที่หนึ่งต่อมานะครับเราจะมาเข้าถึงนะครับพูดถึงเรื่องผ้าชนิดที่สองนะครับคือผ้าพิเศษนะครับที่จะใช้ในการฝึกอบรมนะครับหรือใช้ในกรณีที่มีวันสำคัญเกี่ยวกับกิจกรรมลูกเสือต่างๆเป็นต้น เริ่มจากชนิดที่หนึ่งนะครับจะเป็นผ้าที่ไว้ใส่สำหรับกรณีไปทำกิจกรรมที่ต่างประเทศนะครับจะเป็นผ้าพิเศษนะครับเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูด้านนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับชนิดที่สองนะครับคือจะเป็นผ้าของนะครับคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับก็จะใส่ได้เฉพาะบุคคลที่มีตำแหน่งนะครับในคณะลูกเสือแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ลูกเสือแห่งชาตินะครับผู้ช่วยผู้ตรวจการประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาตินะครับหรือผู้ตรวจการนะครับสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูด้านนี้นะครับลองดูได้นะครับ ต่อมาสุดท้ายนะครับที่เด็กๆเห็นบ่อยที่สุดนะครับคือจะเป็นผ้าแบบนี้นะครับอันนี้นะครับชื่อที่ถูกต้องนะครับเราเรียกว่าผ้ากินเวลนะครับคือจะนะครับมาจากนะครับต้นกำเนิดนะครับมาจากท่าน บี พี นะครับหรือว่ามาจากต่างประเทศผ้ากินเวลนี้นะครับหลายคนสงสัยนะครับว่าไอ้สีนี้เนี่ยมันคือสีอะไรใช่ไหมฮะมันดูเหมือนจะเป็นสีชมพูบ้างสีส้มบ้างนะครับหรือถ้าเป็นผู้กำกับในโรงเรียนเนี่ยของเราจะเรียกกันว่าผ้าสีกะปิสีกะปิเพราะมันอาจจะมีสีที่คล้ายคลึงกับกะปิในประเทศไทยเป็นต้นทีนี้จริงๆแล้วไอ้ผ้านะครับกินเวลหรือว่าผ้าวูดแบทเนี่ยนะครับมันมีต้นกำเนิดสีนะครับมาจากนะครับสีนะครับเทานกพิราบนะครับหรือในต่างประเทศเรียกว่าสีเกโดบนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็มีการผิดเพี้ยนของสีนะครับมาเรื่อยๆนะครับอาจจะเห็นเป็นสีชมพูบ้างนะครับสีส้มบ้างอันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับสุดท้ายนะครับคือตาตรงนี้นะครับที่หลายคนสงสัยว่าทำไมมันถึงเป็นลายสก๊อตนะครับอาจจะคล้ายๆกับลายผ้าขาวม้าของประเทศไทยแต่ไม่ใช่นะครับต้นกำเนิดนะครับก็มาพร้อมกันกับผ้ากินเวลนะครับมาจากต่างประเทศเช่นเดียวกันคือนะครับในสมัยที่ท่านนะครับลอร์ดเบเดนโพเอลหรือว่าท่าน บี พี ที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับท่านต้องการที่จะก่อตั้งสำนักงานลูกเสือโลกขึ้นมาได้มีนะครับตระกูลแมคลาเรนนะครับได้ทำการบริจาคที่ดินนะครับหรือว่ามอบที่ดินเพื่อทำการก่อตั้งสำนักงานลูกเสือโลกให้กับท่าน บี พี จำนวน ห้าสิบห้า เอเคอร์ด้วยกันซึ่งเป็นที่ดินผืนใหญ่มากนะครับให้ท่าน บี พี ได้ ทำการก่อตั้งสำนักงานลูกเสือโลกขึ้นมาณที่ดินของนะครับตระกูลแมคลาเรน เพื่อเป็นเกียรติกับตระกูลแมคลาเรนนะครับท่าน บี พี จึง ได้นำนะครับลายผ้านุ่งนะครับซึ่งเป็นลายสกอตแบบนี้เนี่ยนะครับ มานะครับตัดนะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมและนำมาแปะเย็บติดกับผ้าผูกคอตรงบริเวณหน้าจั่วสามเหลี่ยมนะครับเพื่อเป็นเกียรติกับตระกูลแมคลาเรนนะครับอันนี้ก็นะครับออกมานะครับค่อนข้างสวยนะครับสำหรับผ้าผูกคอผืนนี้นะครับซึ่งจะเห็นได้ก็คือผู้กำกับที่มีเครื่องหมายคุณวุฒินะครับวุฒิแบบสองท่อนนั้นจึงจะสามารถสวมใส่ผ้าผูกคอชนิดนี้ได้นะครับต่อมา สุดท้าย นะครับใน ผ้าผูกคอของสามประเภทที่เราพูดถึงกันในวันนี้นะครับคือผ้าผูกคอที่ระลึกนะครับซึ่งอาจจะมีให้เห็นไม่บ่อยนักนะครับเพราะ เราจะใช้กันเฉพาะงานชุมนุมต่างๆเท่านั้นนะครับ บางคนนะครับเคยถามครูแบงค์ตอนมาค่ายนะครับว่าผมเคยไปงานชุมนุมมาผมมีผ้าผูกคองานชุมนุมอยู่ผืนหนึ่งผมสามารถนำมาใช้สวมใส่กับเครื่องแบบในโรงเรียนได้ไหมอันนี้ขอชี้แจงก่อนเลยนะครับว่าไม่สามารถนำมาสวมได้นะครับสาเหตุที่ไม่สามารถนำมาสวมได้นะครับเพราะว่า นะครับมันจะเกิดความไม่เหมาะสมนะครับซึ่งอาจจะผิดกับกฎของโรงเรียนนะครับเพราะ ผ้าผูกคอที่ระลึกนะครับหรือว่าผ้าผูกคองานชุมนุมเนี่ยควรที่จะใช้ในงานชุมนุมนั้นๆเมื่อจบงานชุมนุมแล้วนะครับก็ควรที่จะพับนะครับเก็บนะครับไว้เป็นที่ระลึกไว้ที่บ้านของเรานะครับทีนี้นะครับ ผ้าผูกคองานชุมนุมนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้นะครับสวยไหมครับจะเป็นงานชุมนุมนะครับลูกเสือสำรองแห่งชาติครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็นะครับอันนี้จะเป็นของครูเจนะครับเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูกันต่อมานะครับอันนี้นะครับจะเป็นงานชุมนุมลูกเสือนะครับอาชีวะนะครับวิสามัญนะครับก็จะมีเป็นสีเทานะครับอันนี้ก็จะไม่มีขีดไม่มีลวดลายอะไรนะครับ ต่อมา อันนี้เป็นงานชุมนุมลูกเสือราชประชานุเคราะห์นะครับครูแบงก์ก็ได้ไปช่วยมาเช่นเดียวกันนะครับก็เลยได้มีผ้าผูกคอไว้มาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ และต่อไปนะครับเด็กๆหลายๆคนนะครับมักจะมีความเข้าใจผิดนะครับในการเรื่องของเรียกผ้าผูกคอกับผ้าพันคอนะครับไอ้ผ้าผูกคอและผ้าพันคอเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเรียกอย่างไรถึงจะถูกต้องสังเกตตั้งแต่ต้นคลิปไหมครับว่าครูแบงค์เรียก ผ้าเหล่านี้ว่าผ้าผูกคอนะครับแต่จริงๆแล้วถามว่าเรียกว่าผ้าพันคอผิดไหมนะครับไม่ผิดในสมัยก่อนนะครับที่มีลูกเสือแรกๆนะครับก็ เรียกว่าผ้าพันคอเช่นเดียวกันแต่เนื่องจากคำว่าผ้าพันคอนะครับทำให้เกิดการเข้าใจผิดนะครับเพราะอย่างไรเรามาดูกัน ผ้าพันคอนะครับเด็กๆเคยเห็นนะครับคนต่างประเทศไหมครับเวลาหน้าหนาวเขาจะมีผ้านะครับผืนยาวๆแล้วมาพันรอบคอแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยนะครับคือผ้าพันคอนะครับของคนต่างประเทศเขาเพราะฉะนั้นเมื่อ เรียก นะครับผ้าผูกคอว่าผ้าพันคอเช่นเดียวกันนะครับจึงทำให้เกิดการสับสนนะครับของชื่อเรียกเพราะฉะนั้นลูกเสือนะครับเราจึงเปลี่ยนนะครับ ผ้าเหล่านี้มาเรียกว่าผ้าผูกคอเพราะในสมัยที่ยังไม่มีห่วงสวมผ้าผูกคอนั้นนะครับเราจะ นำชายผ้านะครับทั้งสองข้างมาผูกรวมกันด้วยเงื่อนผีรอดนะครับแบบนี้นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เรียกว่าผ้าผูกคอแต่นะครับต่อมาเรื่อยๆนะครับเราก็มีการพัฒนานะครับใช้นะครับห่วงสวมผ้าผูกคอขึ้นมานะครับโดยเริ่มจากคุณครูก่อนนะครับห่วงสวมผ้าผูกคอของผู้กำกับนะครับจะเป็นห่วงนะครับสายหนังนะครับนำมาถักนะครับเป็นรูปห่วงกินเวลนะครับหรือเป็นรูปตะกร้อนั่นเองนะครับต่อมานะครับของเด็กนักเรียนนะครับหรือว่าของลูกเสือเนตรนารีนะครับจะ ใช้นะครับอุปกรณ์วัสดุใดก็ได้นะครับแต่จะต้องไม่เป็นหนังนะครับหรือว่านะครับนำหนังมาถักเป็นรูปห่วงกินเวลนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็น วัสดุที่ทำจากโลหะทองเหลือง นะครับ พลาสติกนะครับหรือว่านำยางมามัดก็มีเห็นทั่วไปหลายโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้ไม่ผิดนะครับสุดท้ายนี้นะครับคลิปนะครับ Q and A by ครูแบงค์ของเราในวันนี้นะครับก็ จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของเกี่ยวกับผ้าผูกคอนะครับต่างๆที่เราจะมาเสนอแนะในวันนี้นะครับก็หวังว่านะครับเด็กๆทุกคนนะครับรวมถึงลูกเสือเนตรนารีและนะครับบุคคลใดก็ตามนะครับที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับจะมีความรู้นะครับความเข้าใจเกี่ยวกับผ้าผูกคอมากขึ้นนะครับมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้ที่ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวจะไป ดูนะครับแล้วนำมาตอบให้ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับใน episode ที่สองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ